จะเริ่มภายใน สาม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่าเขาไม่รักคุณหรอกยังไงคุณก็เป็นได้แค่พี่น้องอ่ะเฮ้ย เจ็บไปดี โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่กิจกรรมมาใหม่ครับผมไม่มาใหม่ไม่ไม่เหมือนว่ามาใหม่เท่าไหร่แต่ก็ ถือว่าเป็นอันเก่าที่มาใหม่นะฮะก็คืออ่าที่ผมถือเลยคือ skin เอ เค มังกรนะฮะ ซึ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อเที่ยงคืนที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เอ เค สี่เจ็ด Blue Fly Blue Flame Draco หรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งผมได้ทำการสุ่มไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัดในตอนที่สุ่มมาดีน่าเสียดายมากเลยนะทุกคน ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว skin ปืน เอ เค นะครับผมซึ่งบางคนอาจจะดูมาแล้วนะฮะแต่ว่าในเมื่อผมเพิ่งได้มาผมก็อยากจะลองเล่นดูนะครับซึ่งผมสุ่มไปได้ในครั้งที่ห้านะครับผมนี่ครั้งแรกนะครับผมเก้าเพชรผมสุ่มได้ skin หมีนะฮะอ่าครั้งที่สอง สี่สิบเก้า ได้ล่มนะฮะครั้งที่สามน่าจะเป็นเอ่อ เก้าสิบเก้าเพชรหรือเปล่าเอ๊ะ จำไม่ได้นะครับนี่แหละครับครั้งที่สี่ก็เป็นตัวนี้เลยกระเป๋าครั้งที่เอ้ยอันนี้ครั้งที่สามสิเออครั้งที่สี่เป็นเอ่อหิน เอ่อเป็นโทเค็นเหรียญไว้สำหรับอัปเกรดครั้งที่ห้าก็ได้เลยครับในราคาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมถึงได้เจ้า เอ เค ตัวนี้มานะฮะ โอเคครับผมก็ จงทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับบอกเพชรที่ทุกคนสุ่มและได้ เอ เค กันหน่อยครับผมอ่า เอ่อพี่ไม่ได้สุ่มอ่าลูกซองนะครับผมอ่าลูกซองเอ่อ เอ็ม สิบ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะฮะ M เอ่อ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ อ่ะประมาณนี้หรือเปล่าเอ่อ Green Flame Draco ก็เออบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองและติดลบ reload นะฮะซึ่งผมเป็นประเภทที่ เน้น reload ไว้นะครับผมเลยไม่อยากเอานะครับผมเลยใช้ทางด้านของ skin เอ่อตัวฟรีที่เขาแจกให้หลัง stream นะฮะผมก็คือนี่ครับเป็นเอ่อแบบสายฟ้านะฮะ อ่า ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ อืม โอเคครับผมแล้วก็เป็นกิจกรรมมาใหม่อีกอันนึงก็คือ เอาโทเค็นสีเหลืองมาแลกเอ่อเป็นทางด้านของ กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมเพิ่งผมแลกของอ่า ดี แท็ก และ สกาวาเลนไทน์ไปไปที่เรียบร้อยแต่ว่าผมแลกของ ดี แท็ก ไปหมดแล้วนะครับสูงสุดได้แค่สิบกล่องนะฮะซึ่งผมไม่ได้ถาวรฮะตอนนี้ผมแลกของสกาวาเลนไทน์ไปสองกล่องแล้วเหลืออีกแปดกล่องสุดท้ายที่สามารถแลกได้นะครับก็อย่าลืมมาทำนะครับผมสร้างกิจกรรมก็เป็น เล่นครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีถึงจะได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ทำการเป็นเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการเชิญผู้เล่นมาอีกคนหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ ผมก็ทำการเชิญผู้เล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ทางด้านของอ่าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เจ
อะไรนะเจ
อ่า
อ๋อครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบว่า
โสดไหมครับ
ฮะ
โสดไหมครับ
อะไรนะ
โสดไหม อืม โอเคเลเวลสามเราอัพไปแล้วนะครับผมเป็นเลเวลสามนะครับ ก็ ทางด้านของการลงลง rank เรามาลง map เอ่อ แดนชำระบาปปะ เออ น่าจะแดนชำระบาป นะครับ ในกระเป๋าสามมาแล้วถือว่าสวยมากครับ คุณดู lucky lucky ได้กระเป๋าสามมา ปกติต้องได้ปืนก่อนใช่ไหมเออแต่กระเป๋าสามเนี่ย rare item สำหรับนักฟาร์มตัวยง เจอเคไลท์พี่ด้วยนะ
เออ
เออ เดี๋ยวคนอย่าเพิ่งบวกนะเว้ย
เนี่ย
ใจเย็นก่อน
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นะ
ฟาร์มาส
อ่า อ่า ไปตายซะ
เออผมซื้อฟาร์มาส
A few minutes later.
ไม่เป็นไร พี่มีเหรียญอยู่ พี่สามารถซื้อไอวอลเพิ่มได้ ก่อนอื่นซื้อ เอ เค ก่อน
ผมก็มีเหรียญตั้งห้าเหรียญ
แล้วก็ซื้อ scope ดีไหมวะ เหลืออยู่ประมาณแปดเหรียญ กระเป๋าสามมีแล้ว อุ้ย ไม่แตกค้างไม่แตกค้าง แลกอะไรอีกดีวะ
ไม่ไม่ไม่ตรง
ไอวอลเพิ่มเหรอ บัตรชุบชีวิตก็ไม่น่าจำเป็นนะร้อยเก้าสิบ
เอซุสี่สิบเก้าเพชรเอซุสี่สิบเก้าเพชร
ของเองของผู้ชายไม่ของพี่ซื้อของผู้หญิงเว้ย
โอ
ในร้อยร้อยร้อยเก้าสิบกว่าเพชรนี่แหละ
้
ในใน ร้านร้านค้ามืดป้าวะ มันชื่อร้านค้ามืดไหม ไม่รู้ดิ
ใช่ราคามืดมันไม่มีไฟตามทาง
อืมมันมืดไง มันไม่ได้เปิดไฟ เล่นอะไรวะเนี่ย ขอทิศหน่อย
เอ่อทิศทิศทิศที่สามสิบที่สามสิบ
อุ้ยเยี่ยมหมอค้าง
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
บนบนบนป้อม มันขึ้นป้อม มันขึ้นป้อม ชาเรามาอยู่เมืองไทยเราสนุกหลุดเคเรามาอยู่เมืองไทย โอ้ โคตรน่าจะมีตัวเดียวนะ
ถ้าผมตายนะผมตาย
ระวัง ซ้ายวอลดิ เออ ตะขบสองแม่ มองไม่ชัดเลย ใจเย็นปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน เดี๋ยวดาวนะเว้ย พี่ไปชุบไม่ได้นะเว้ย
เปิด เหี้ยระเบิด
หมดแล้วเอ้ยหมดแล้วหมดแล้วถ้าพี่วิ่งตรงๆอ่ะพี่หัวแตกแน่เลยว่ะ
ไม่หมดแล้วพอ
เอา
ไปบอหมดแล้วพอแตกเลย
พี่จะชุบไม่ได้ เจลอนไอ้บ้าเอ้ย
มาใน กรอบกรอบ
ไอ้บ้าเอ้ย พลังแห่งโงกุลซุปเปอร์ไซย่า
มาแล้ว
นี่มันค้างตอนเองตาย
เดี๋ยวนะ ตายนะถ้ามันไม่ตาย
ผมดูถูกลูกซองควงค่าน้อย
ไปไปชุบผมไปชุบผมร้านค้าไปชุบผมร้านค้าตาย
แป๊บนึงวงเท่าไหร่วะเนี่ยวงแรกเหรอ
เออวงสองวงสองวงสอง
ร้านค้าอยู่ไหนใกล้ๆเองไม่ต้องห่วงใกล้ๆไปยิงแล้วก็หมอบ
ตายวงแน่
เอาเฮียวงแรงจังวะเฮียเพิ่งสังเกตเลือด ถ้าเองไม่พูดนะ
แล้ว สาม
พันยาอีกหนึ่งกล่องแล้วก็วิ่งไป ปุ๊บนี่แหละมันเป็นตลอดเลยคือแบบต้องมาตายวงเนี่ย แล้วแม่งไม่มี กันทรงกันสวาด้วยนะยังไงพี่ก็รอดวงใกล้ๆมันนะร้อนอยู่ละ
มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เปลืองไหมมันเปลืองมันเปลืองไหมเอ้ามีตัวแบบนี้ อุ้ยโคตรเจ็บเลย
ตาย
กระสุนสาดใช่
ต้องบอกแอบหน้าแล้วนะต้องเอาของ
มันต้องสโคบรัวๆอย่างเงี้ย
จอยว่าเส้นปุ๊บสรุปคือไม่เห็นมันอีกแล้ว
โคตรแรงสามสิบอะสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามสิบเจ็ดเลย แรงนะเร็วเร็วสามก็แรงนะเวลสี่มันก็จะแรงขึ้นอีกนิดอะ อยู่อย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ สบายดิอ้าว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เอาละฮะไอตัวถ่วงมันเกิดมาแล้วทุกคน แต่ที่จะบอกว่าตัวตัวแทงอันนี้บอกตัวไม่มีประโยชน์มาแล้ว <laughs> มาแม่งท้ายเกมด้วยไปหาฟาร์มไปแถวนี้มีศพอยู่เฮ้ยมีตัวแล้วเนี่ย
ช่างแม่ง ไม่เคยกลัว
อ้าวโอ้โหมีตัวดันมาตัวดันมาแบบนี้ถอยแบบถอยแบบเร่งพิกัด ตักมาตั้งหลักขึ้นไปข้างบนม่าน จากลูกซองควงเผื่อมีตัวข้างบน เอาละ เป็นไงมันอยู่ใกล้ๆนี้ทุกคนตรงนี้มีตัวเปล่าไม่มี สัตว์ส่องฮะสัตว์ส่อง สัตว์ส่องหรือส่องศาสตร์เอาเอาให้แน่ฮะสัตว์ส่องหรือส่องศาสตร์จังหวะนี้ มีตัวไหมมีตัวหรือเปล่าไม่มีถ้าอ๋อนี่ไงศพเพิ่งตายไปเมื่อกี้ มีคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
ศพ
พี่มีตัว เจ็บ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 
ล้านไปเด็กล้านไปเด็ก
สวย
กายล้านว่ะ ตายผมครับ
ไม่ตายระดับนี้แล้วมีตัว ข้างหน้าร้อยหกห้าทำแล้วเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยน
อยู่ในบ้าน
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
โอ้ยนานละหกละเจ็ดบ้าบอ
ผมโคตรเจ็บเลย พี่ยิงไปยี่สิบสามสิบอะโคตรแรงเลยเคตัวเนี้ย
พูดเบาเลย
ไม่ต้องห่วงเหลือสองตัวสองตัวสุดท้ายดักวงหรือเปล่าดักวงหรือเปล่า
ไอ้วอก็ไม่มี
พี่มีวออยู่แบตลูกมาเอาพี่มาเอาพี่เพิ่มเอาพี่ไปสี่ลูกหนึ่งสองสามไปแค่นั้นพอ
ลูกมาสามลูกบ้าบอบ้าบอบ้าบอ
ต้องเจอลูกซองควง น้าหนึ่งน้าหนึ่ง
ไม่รู้
ยิงมันหน่อย
โอ้ย ทำไมมันยิงผมคนเดียวเลยวะ
โอ้แม่งเอ้ย เจรอนเองทำหาอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมโดนยิงคนเดียวเลยนะ ตายด้วยผมโดนยิงเขาพูดไอ้ตัวนี้ผมโดนยิง
<laughs> ไม่เว้ยคือ
จะรอด
คือพี่ยิงไอ้ตัวตัวตัวผู้หญิงอะยิงไปแล้วสองสองเม็ดแล้วพี่ก็ยิงเม็ดหนึ่งมันเลยดาวเองไม่ยิงตัวผู้ชายเองไปให้มันยิงทำไมล่ะ เพื่อ ตายเลยโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปในตอนนี้นะฮะก็ ทำการรีวิว เอ เค เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วได้ที่สองนะฮะเกือบได้ที่หนึ่งแล้วเอออีกนิดเดียวซึ่งใช้ เอ เค มังกรในการ คิวไปอย่างวะถือว่าก็ถือว่าแรงอยู่นะครับเป็นเลเวลสามก็ถือว่าแรงอยู่ นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะผมก็จะเป็นยังไงนั้นก็กดติดตามแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No, God! No, God, please, no! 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 No!